ชำเมืองนะเชียงดาวดงฤาษี แพร่ วังเหนือ โอ้เยอะหลายที่จำไม่ได้แล้ว ทั้งหมดกินนอนสวดมนต์ ถ้าใครทำได้อะ พุทธมนต์กับ จิตอะ มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน เวลานอนสวดอะ จิตรับพุทธมนต์เข้าไป จิตเราอยู่ควบคุมธาตุอยู่ มันก็ไหลเข้าไปในธาตุเรา ลองคิดดูนะ จักรพรรดิไปที่ธาตุเรามันเป็นยังไง อนาคตจะเป็นยังไง โอ้ไม่ต้องอธิบายเลยฮะถ้าทำได้จริงๆนะ ไม่คุยคุยน้อย นอนเยอะๆนอนรับคลื่นน่ะโอ้หลวงตานี่นอนประจำ ไม่นั่งหรอก อายุปู่นี่เรานั่งนานไป <laughs> นอนสวดแล้วกันไหลเข้าไป ไหลเข้าธาตุ อาการก็จะเกิดจากจากธาตุ เพราะจิตมันควบคุมธาตุอยู่ อาจจะเข้าใจยากหน่อย แต่เข้าใจง่ายๆก็แล้วกัน เวลา เราจับของมีคมหรือของ ร้อนของ เย็นอะไรก็ตาม เวลาจับมันก็จะเข้าไปที่จิตเข้าไปที่ธาตุ เหมือนกัน เวลาเรานึก ไปไหนอ่ะ คลื่นนั้นก็มาที่จิตเรา มันก็ไปที่ธาตุ สิ่งที่เรา บันทึกประจำอ่ะ ความสุขความทุกข์ ความคับแค้นใจดีใจเสียใจเพลิดเพลินใจในอดีตอะ เวลานึกมันก็ไปที่ธาตุ <laughs> มีอาการที่ธาตุ เพราะนั้น จิตกับธาตุรูปกับนาม มันก็เลยอยู่ด้วยกัน ไปไหนไม่ได้ มันจะแยกจากกัน ตอนที่ ธาตุ ระบบนิเวศในธาตุไม่ปกติ ดินน้ำไฟลมไม่ปกติ ไม่สมดุล คำว่าไม่สมดุลก็คือโดนของมีคมของแข็งของ มีพิษ หรือไม่ก็แก่ชรา ตามกาลเวลา จิตมันควบคุมไม่ได้ มันก็เลยออก ทีนี้เวลาออกเนี่ยออกไปไหนเนี่ย ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไม่เชื่อเรื่องกรรมเลยนะเนี่ย ก็คงไปตามกรรมนั่นแหละว่าเถอะ <laughs> อารมณ์สุดท้ายอ่ะ สุดท้ายที่ออกจากร่างน่ะไปไหนก็ไปนั่นน่ะ มันมีสองอารมณ์ สุขกับทุกข์ คนที่มีสุขในการไปคือคนที่ฝึกกรรมฐาน คนที่ชินในบุญน่ะ คนที่สวดมนต์นี่แหละ สวดมนต์ภาวนานี่แหละ นึกถึงบุญ จิตก็เอาบุญมา มันก็เข้าไปที่ธาตุ เข้าไปทั้งธาตุเลยฮะ เข้าไปนานๆน่ะลองคิดดูเลย เวลาตายไปอ่ะ ธาตุส่วนไหนที่มันแข็งอ่ะ มันก็จะเป็นใสๆเป็นแก้วๆอะไรประมาณนี้ จิตเป็นตัวฟอกนะฮะ จิตเนี่ยสำคัญคือตัวเรา ที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนะ แต่ธาตุเนี่ยไม่ใช่ของเรา ดินน้ำไฟลม ตอนที่เราเกิดเนี่ย มันเกิดพร้อมกัน มันเป็นภาษาบาลี ปฏิสนธินะเป็นภาษาบาลี <laughs> จิตเรา อยู่ในโลกของวิญญาณ หรือในโลกมนุษย์ มนุษย์เนี่ยฝึกไปเนี่ยเวลาตายแล้วก็กำหนดเข้าท้องได้เลย กำหนดเกิดได้เลย บางคน บางคนก็เกิดโดยคนตาย บางคนก็เกิดโดยคนเป็นแล้วแต่ ทีนี้เวลาตายไปเนี่ย มันเกิดทันที เกิดโดยกรรม อารมณ์สุดท้ายเนี่ย มันเกิดโดยกรรม ตอนที่หลวงตาฝึกอ่ะ ท่านให้พิจารณาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยฮะ ท่านไม่ให้มองชาติเดียว ชาติเดียวที่เราเห็นแล้วเนี่ย มันเด็กๆพอเราเวียนว่ายตายเกิดมาตั้งแต่อดีตนะจำไม่ได้แล้ว ปัจจุบันมันก็ไปอนาคตอีกไม่รู้จะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเป็นหญิงมั่งเดี๋ยวเป็นชายมั่งเดี๋ยวเป็นสัตว์มั่งเดี๋ยวเป็นคนมั่ง โดยกรรมที่เราเห็นเห็นเนี่ยนะ ถ้าเราเรียนพุทธศาสตร์เนี่ย หลวงพ่อท่านว่า มันต้องฝึกให้เข้าใจเรื่องของฐาน คือจิตต้องมีฐานจริงๆเข้าใจจริงๆเข้าใจเรื่องจิตคือตัวเราจริงๆที่มันเวียนว่ายตายเกิดมาไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ เรามาย้อนอดีตเนี่ย ชาติปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่จำความได้นะฮะ เราก็บันทึกแล้วล่ะบันทึกกรรม บันทึกทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทางตาหูจมูกลิ้นกาย <laughs> บันทึกเรื่องอะไร เรื่องโลก โลกล้วนๆ เรียนหนังสือนะ เรียน หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียว เรียนมากปัญหามาก เรียนมากโลภมากไม่เห็นนะ ที่เรียนทั้งนั้นน่ะ ทั่วโลกเนี่ยเรียนนะ เรียนแล้วก็มา มาสร้าง สร้างอะไรอ่ะ สร้างอาวุธฆ่ากันเนี่ย <laughs> สร้างธุรกิจสร้างโน่นนี่นั่น ใช่ไหม ย้อนไปที่คนโบราณเขา เขาไม่ได้เรียน เขาอยู่แบบสบายๆ ไม่ต้องเรียนอะไร ตายเท่ากันไหม ตายเท่ากัน เกิดเท่ากัน แต่พวกนั้นน่ะติดภูมิ ติดภูมิ ติดภูมิหมายถึงว่า ติดข้างล่างมั่ง ติดเป็นสัตว์เดรัจฉานมั่ง เป็นเปรตอสุรกายมั่ง ประมาณเนี้ย ติดภูมิ ท่านอธิบายว่า ถ้าเองฝึกไว้เนี่ย เองก็จะเป็นประโยชน์กับพวกนี้แหละท่านว่า นะ ยุคนี้ มันเป็นยุควัตถุเจริญ ฝึกไว้เถอะ อย่างน้อยๆจิตเองอยู่กับพระ อยู่กับฐานของพระเนี่ย เองก็นำมาคลื่นเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์ในการแผ่ในการปรับ ปรับกระแสกรรม ปรับกระแสของ ความไม่ดี ที่มนุษย์เป็นคนสร้างเนี่ยนะ เป็นคนทำเองนะ มันจะไปโทษใคร โทษเราไม่ได้นะฮะ ท่านจึงให้พิจารณา ตามความเป็นจริง ย้อนพิสูจน์ให้ได้ ชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไร ชาตินี้ <laughs> มายังไง ชาติก่อนเป็นมายังไง ชาติข้างหน้าจะไปไหน ท่านต้องให้เข้าใจว่าโลกมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ของใครก่อน เอาดับแรกเลย เป็นของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย มันต้องเข้าใจว่าพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านปัญญาธิกะมนุษย์ร้อยปีแค่นั้นเอง ร้อยปีก็ถ้าใครอยากอยู่อายุยืนเนี่ยต้องฝึกจิตแล้ว ฝึกกรรมฐานแบบ มันจะมี พวกที่อายุยืนยืนก็แถวนี้แหละ แถวไทยแถวโซนภูมินะ แถวจีนแถวทิเบตแถวแถวนี้ เขาฝึกกรรมฐานฝึกจิต <coughs> เพราะฉะนั้นบางคนมันอยู่ได้เป็น หลายพันปีนะฮะ หลายร้อยปี นอกนั้นก็ไปตามกรรม เจ็ดสิบมั่งหกสิบมั่งห้าสิบมั่งตาย <laughs> ตาย เพราะไปรับคลื่นมา อันตรายฮะ ถ้ารับคลื่นไม่ดีก็ธาตุไม่ดีนะ ถ้ารับคลื่นมาดีธาตุก็ดี เพราะฉะนั้นพุทธศาสตร์เนี่ย ท่านหลวงพ่อท่านจึงให้พิสูจน์ก่อน ท่านมาให้สวดมนต์ภาวนาทำไม เนี่ยจุดใหญ่เลยฮะ จุดใหญ่เลยฮะให้มาสวดทำไม สวดให้รู้ เพราะในคำสวดในคำภาวนาคือธรรมะ คือโลกธรรม ไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะไม่ใช่ อ่านหนังสือยังไงก็ไม่สำเร็จ ยกเว้นมาหลับตา <laughs> ลืมตาเนี่ยสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะ มันจะไล่ไประหว่างมนุษย์ พรหมแต่ละชั้นไปถึง สวรรค์แต่ละชั้นไปถึงพรหมนู่นนะ โดยอารมณ์เนี่ยนะ ท่านจึงให้ไปเยี่ยม เยี่ยมชม ไปสัมภาษณ์ เทวดา ตอนนี้ ฝึกให้คนไปสัมภาษณ์เทวดาพรหมหลายคนแล้วนะ ว่ามันเป็นยังไง คือการพิสูจน์ อาการเวียนว่ายตายเกิดนะ มันไม่ใช่พูดเล่นๆนะฮะ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นๆนะ เพราะเวลาตายแล้วเนี่ยเราก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอก เอาไปได้แต่ความรู้สึกเท่านั้น ความสุขแท้ๆจริงเนี่ยคือสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะ ถ้าเราสวดให้มันเพลินเนี่ยเราสวดได้ตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออกด้วย ไม่ยุ่งกับใครด้วย เหมือนเล่นไพ่เพลินน่ะเล่นทั้งวันอย่างนั้นน่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เพลินเนี่ยเพลินเป็นปี เพลินตลอดชีวิตน่ะ ทำไงจะให้มันเพลินได้อย่างนั้นน่ะ โอ้ มันต้องฝึกอะ ฝึกมันต้องฝึกให้รู้ไง ทีนี้เราก็เลยมีฐาน จิตมีฐาน กำหนดเกิดเลยก็ได้ ไม่เกิดก็ได้ ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าก็ได้ เป็นปัจเจกก็ได้ ตายแล้วเกิดเลยก็ได้ ตายแล้วเกิดกับคนตายก็ได้เนี่ย ตายแล้วไปพรหมก็ได้ไปนั่งอยู่บนพรหม นี่คือพุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นที่เรา หลวงพ่อท่านให้เรามาฝึกเนี่ย เราไม่ต้องการให้ท่านทำอะไรเลย ทุกสาขา ถ้าท่านทำคือท่านเสือก เสือกทำเอง อ้าว เขาให้กินนอนสวดมนต์ไง เขามีอาหาร <laughs> เขามีที่พักใช่ไหมเออท่านจะทำนู่นทำนี่เราไม่ได้ว่า แต่ เราไม่ได้ใช้ท่านนะท่านทำเอง หลวงพ่อต้องการให้เราสวดมนต์เพราะเหตุไร เพราะเวลาเราสวดมนต์จิตมันสว่างเข้าใจไหม จิตเราเนี่ยสว่าง เราห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจากคลื่นไม่ดีทั้งหมดเลยนะ ใครทนสวดได้นะจิตสว่างทุกครั้งที่สวด ลองคิดดีจากเดือนเป็นปีจากหลายๆปีเข้าเนี่ย จิตกับธาตุเป็นไง โหไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ความรู้ไหลเลยอ่ะ ไหลเข้ามาเลย ไหลจากบทสวดเนี่ยนะ มีคนถามท่านมัวจะสวดมนต์ จะพิจารณาตอนไหนท่านบอก <laughs> เขายังไม่สวดเลยถามแล้ว ลองสวดสักห้าปีสิบปีเนี่ยแล้วจะรู้ว่ามันไหลมาจากไหน ใช่ไหมล่ะ ธรรมะมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่โลกนะ มีธรรมมีโลก เรียนโลกมีธรรมไหมไม่มี ถ้าเรียนธรรมเข้าใจโลก ถ้าเรียนโลกไม่เข้าใจธรรม หลวงตาเจอครูบาอาจารย์มาเยอะนะฮะบางองค์นี่ ตายแล้วเกิดกับคนตายเนี่ยหลายภพชาติแล้ว ไม่ได้เข้าท้องเลยเกิดกับคนตายทั่วไปนะ สุดยอดไหมพุทธศาสตร์พุทธศาสตร์หลวงพ่อท่านบอกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ควบคุมศาสตร์ทั้งหมดในโลกนะ ไปไหนเนี่ยมันต้องใช้ไม่ต้องใช้ยาน ไม่ต้องใช้ยานพาหนะ <laughs> ถ้าฝึกจริงๆเลยเนี่ย ไฟมันหายไปเลย อยากไปไหนก็ถึงเลย เพราะจิตมันควบคุมธาตุ จิตเราถ้าควบคุมมันธาตุได้นึกปันไปเลย สุดยอดไหม ปัญหาอย่างเดียวนะ ทนฝึกได้ไหมล่ะ ตลอดชีวิตอะ ทนได้ไหมเออปัญหาอยู่ตรงเนี้ย เราก็เลยหาที่ กระจายที่ให้ท่านมาฝึก ทั่วๆไปนะพูดถึง ถ้าใครฝึกได้ก็สาธุด้วยเราบริการทุกระดับประทับใจ <laughs> บริการอาหารบริการที่อยู่ บริการจับฉ่ายไข่พะโล้ใช่ไหมเป็นอาหารซึ่งกลางๆเนี่ย อาหารซึ่ง มันก็ไม่ดีอะไรแล้วก็ไม่เลวอะไรพอดีพอดี คนไม่กินเนื้อสัตว์ก็อยู่ได้ คนกินเนื้อสัตว์ก็พออยู่ได้ใช่ไหมแล้วเราก็จะปลูกผัก นะ เดี๋ยวฝนตกมาเราก็ปลูกปลูกผัก ปลูกผักแล้วก็ผักลวกนี่นะ อยู่แบบธรรมชาติ เพราะโลกนี้ไม่แน่นอน โลกนี้ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยน กำลังจะเข้าถึงยุคศรีวิไล ใครบอกยุคศรีวิไลจะมายังไม่ถึงหรอก กำลังจะมา มันปรับไปก่อนนะมันก็จะมีภัยธรรมชาติ มันก็จะมี โรคระบาด มันก็จะมีมนุษย์ฆ่ากันสงคราม ความเปลี่ยนแปลงในโลกมันก็เริ่มเห็นชัดขึ้น มันเปลี่ยนไป ใช่ไหมเหมือนพุทธศาสตร์อ่ะพุทธศาสตร์ก็เปลี่ยน จากอินเดียมาอินเดียไม่มีแล้วตอนเนี้ย พุทธคยาเนี่ยแห้งเลย น้ำแห้งแล้วไม่มีแล้ว <laughs> ใช่ไหมเลาะออกมาแถวเนี้ย แถวไปแถวจีนก่อนไปถึงโน่นก่อนเลาะมาเนี่ยมาถึงไทย ตอนนี้มาตึกอยู่ที่ไทย ทำไมคนอินเดีย ถึงห่างจากพุทธศาสนา เพราะอินดูมาก่อนเนี่ย <laughs> เพราะพวกพราหมณ์มาก่อน เขายังมา ก่อนพุทธเจ้าอยู่นะพราหมณ์ <laughs> อินโดก่อนอีก <laughs> ประมาณนั่นแหละมันก็เลยไม่มีละ ทีนี้วัด ทั่ว เอเชียเนี่ยไปสร้างที่อินเดีย ยิ่งวัดไทยนี่เยอะเลยในอินเดีย อินเดียไม่มีการสร้างวัด <laughs> เข้าใจไหม มันเจริญแล้วเสื่อมโลกเนี้ยเพราะฉะนั้น ท่านถึงให้ฝึกไง ถ้าเราฝึกได้เราก็เป็นประโยชน์กับตัวเองได้เป็นประโยชน์กับสัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย สังสังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิดมันเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะเนี่ย จากข้างบนมาข้างล่างจากข้างล่างไปโน่นนี่นั่น โอ้ถ้าฝึกจริงๆเนี่ย เป็นผู้มีประโยชน์มากเลยนะเนี่ยเพราะนั้น ไหนๆก็มาแล้วล่ะ มากินนอนสวดมนต์แล้วนะเอาจริงๆจังๆมั่ง อันดับแรกคือโทรศัพท์ทุบทิ้งไป อย่าไปใช้มัน เวลาสวดกระดับมันก่อน เราเลิกสวดแล้วก็เปิด ไม่ฟังมันดีที่สุดแล้วครับ ถ้าเราไปดูเนี่ย เวลาคลื่นมันจะเข้า เข้าทางตาเข้าทางใจ แล้วจิตมันก็จะไปตามคลื่นนะ ไปแล้วยาว ถ้ากลับมาสวดมนต์ มันก็เปลี่ยนคลื่นอีกละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา กว่าจะเข้าถึงพุทธมนต์ โอ้ แก่พอดีฝึกไม่ทันตายก่อน ถ้าเอาซะตอนนี้นะจิตมันเข้าถึงพุทธมนต์มีความรู้สึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะ ไม่เปลี่ยนคลื่นนี่นะ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ เป็นผู้มีประโยชน์ไกลรู้หลายภพชาติหลายอสงไขยข้างหน้านั้น หลวงพ่อท่านให้คิดยาวๆ ท่านไม่ให้คิดสั้น เองคิดชาติเดียวนะมันเด็กๆท่านบอก ทำความเข้าใจทำความเชื่อ ทำความศรัทธาให้จริงๆจังๆแล้วพิสูจน์เป็นระยะระยะ พิสูจน์มีจริงหรือเปล่านรกสวรรค์ตายแล้วไปไหน สัมภาษณ์เทวดาได้ไหมสัมภาษณ์ พรหมได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยสัมภาษณ์เปรตอสุรกายได้ไหมเนี่ยเพราะพวกนี้ไปจากคน ไปจากคนสัมภาษณ์มันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้แต่คุยมันไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เหนือชั้นไหม นะ ปัญหาอย่างเดียวนะ เราจะทิ้งโลกได้ไหม ทิ้งกระแสของโลกได้ไหมเนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ย เรามาอยู่ในกระแสธรรมได้ไหมทิ้งมันได้ไหม ทิ้งสักชาติหนึ่งได้ไหม อ้าว ก็หลวงตาออกมาเลยเนี่ยหนีมาเลยไงทิ้งมาเลยไง ออกมาเลยคิดว่าจะไม่เกิดโดยซ้ำไปตอนแรก พอไปอยู่ในถ้ำหลายปีอ้าวไม่ได้แล้วนี่หว่า ปรารถนาใหญ่ เกิดได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยช่วงหลังเนี่ยก็เลยคิดว่าเออกลัว กลัวจะไม่เกิด เขากลัวจะเกิดแต่กลัวหลวงตากลัวจะไม่เกิด ก็เลยหาเรื่องทำนี่แหละ หาเรื่องทำ ทำทำไม อยากให้คนรู้ว่าหลวงปู่คือใครหลวงพ่อคือใคร ถ้าท่านรู้จักหลวงพ่อคือใครท่านหนาวแน่นอนนะ เพราะถ้ามึงนะมันหนาว มันเย็น <laughs> โอ้ หลวงพ่อไม่ใช่ธรรมดานะ พระเจ้าสี่องค์นะเกิดตามอายุไขลองคิดดูนะ พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยร้อยปีเกิดทีอ่ะเออเกิดทำตายเกิดทำตายเกิดทำตายไม่ได้เกิดมาเสวยบุญนะไล่มาแต่โน่นนะ ทิเบตไปทั้งโน่นแล้วไล่มาไล่ไล่เลาะเลาะมาเรื่อยๆอ่ะ เราก็ตามตูดท่านไปเรื่อยๆประมาณนั้นแหละ สนุกในการเวียนว่ายตายเกิด สนุกในการหลอกคน หลอกให้คนมีทุกข์ มาบรรเทาทุกข์ นะ พวกที่มีทุกข์ก็มาบรรเทาทุกข์ พวกที่มี มีโรคก็ มารักษารักษาโรค ถ้าโรคกายเนี่ยก็รักษาง่ายหน่อย ชาติเดียวอาจจะหายอยู่ ถ้าโรคใจเนี่ยก็คงหลายภพชาติอยู่ เพราะสายใยแห่งกรรม สุดยอดพุทธศาสตร์ ถ้าใครไม่เชื่อก็ฝึก ฝึกให้สัมผัสให้ได้ แล้วท่านจะไม่ไปไหน ไม่ไปไหนโดยเด็ดขาด ท่านกำลังเพลินดีๆท่านก็ต้องรีบเกิดแล้วล่ะ ท่านเกิดในพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย สุดๆเลยท่านบอก พระเจ้าองค์ปัจจุบันปัญญาธิกะ ปัญญาธิกะใช้ปัญญาออกหน้า <laughs> ใช้ปัญญานำหน้า สร้างบารมีเร็ว ตรัสรู้เร็ว ประมาณนี้แหละ มนุษย์ก็ร้อยปี มนุษย์ในยุคนี้ ท่านบอกเหมาะกับการสร้างบารมีของโพธิสัตว์ เพราะ ยุคนี้เป็นยุคที่มองเห็นได้ชัด มองทั้งทุกข์ทั้งสุขได้ เพราะมีคนดีสุดๆ แล้วเร็วสุดๆ เราสามารถจะ เรียนในการเวียนว่ายตายเกิด เรียนความรู้สึกมนุษย์สัตว์วิญญาณได้อย่างดีเลย เราทนได้ เราสัมผัสได้ <laughs> เราก็ผ่านไปได้ ในอนาคตเราอยู่ที่ไหนก็ได้ เราเป็นผู้มีประโยชน์ ตอนนั้นอยากเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเอง ต้องมาฝึกฐานก่อนนะจ๊ะ